สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพลายโค้กพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับ สวัสดียามเย็นนะครับ อยู่กับสาวพรทิพย์นะครับนี่ เสร็จสิ้นภารกิจอีกวันแล้วนะครับ พาลงเล่นอาบน้ำ อาบน้ำชีนะครับ อยู่ข้างๆนี่ครับ ด้านซ้ายมือนะครับ เป็นน้ำชีอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็จะผูกไว้ริมน้ำนะครับ ได้บรรยากาศสุดยอดเลยครับ วิถีชีวิต คนกับช้างนะครับ บรรพบุรุษของเราได้สืบทอดเอาไว้ เราก็สืบทอดให้ลูกให้หลานต่อไปนะครับ นี่บรรยากาศ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับนี่ เขายืนกินแบบสบายๆนะครับ มันมีปัญหาใน ในด้านสายตานะครับ ถึงเขาจะพิการทางสายตา แต่ควานเลี้ยงทุกวัน ก็เหมือนกับเขาไม่ได้พิการนะครับนี่ สบายสบายใช้ชีวิตแบบ ปกตินะครับ การกินการอยู่ สบายมากเลยครับ การใช้ชีวิตของเขานะครับ ไม่ได้มีปัญหาในด้านสายตาเลยนะ อยู่ใกล้ๆนะกับพลายโค้กนะครับ ส่วนพลายโค้กจะอยู่ด้านนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับพลายโค้ก เห็นแต่หลังนะครับ พลายโค้กนี่ครับ อยู่ใกล้ๆกันครับ แต่พลายโค้กของเรานี่ผูกผูกผูกยาวไม่ได้นะครับ เพราะปีที่แล้วเล่นงานหนักมากครับ เหนื่อยครับ เหนื่อยสามสี่ครั้งนะครับ ก็ได้เรียนรู้กันมาหลายครั้งแล้วนะครับ เพื่อความไม่ประมาทเราก็จะผูกเขาไว้สั้นๆนะครับ แต่มีน้ำให้เล่นนะครับ มีโคลนให้อาบ ป้องกันแสงแดดได้นะครับ พาชมบรรยากาศบ้านทุ่งนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนี่สู้โควิดกันต่อไปนะครับ อย่าท้ออย่าถอยนะครับนี่ กินแบบสบายใจมากนะครับ พังพรทิพย์ของเรา อ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนเดิมครับ อยู่ที่ไหนนางก็ไม่อันนี้นะครับ สมบูรณ์มากครับ ยืนเด่นตะงานอยู่ตรงหน้าเลยครับ ยืนกินแบบสบายสบายเลยครับนี่ พรทิพย์เอ้ย แค่ได้ยินเสียงรถมานางก็จะร้องหาแล้วนะครับ รู้รู้รู้เร็วมากครับ ประสาท สัมผัสกลิ่นได้เร็วมากครับพรทิพย์สวัสดีสวยเร็ว พรทิพย์เอ้ย แม่ พรเทพ ดีสวยเลยไหม ไหนวันดีสวยเร็ว เสียง เฮ้ยวันดีสวยเสียงไหม ไม่เป็นไรเสียงนะเสียง พรเทพเอ้ย กินอยู่นะครับไม่สนใจครับเคี้ยวอยู่ครับ เคี้ยวอ้อยอยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน นี่ครับอยู่กับธรรมชาติชอบชอบเลี้ยงช้างแบบนี้นะครับ ให้เขาได้อยู่กับธรรมชาตินะครับบำบัดเขาครับไม่มี ไม่เครียดไม่หงุดหงิดด้วยครับอยู่ที่บ้านนี่จะพื้นที่จำกัดนะครับวันนี้จะยาวมากครับ โซ่ต่อกับเชือกนะครับประมาณสี่สิบเมตรได้นะครับเดินมาอิสระ ได้สะดวกสบายนะครับไม่เหมือนกับอยู่ที่บ้านนะครับพื้นที่จำกัดนิดหน่อย บางทีควานเห็นแล้วก็หงุดหงิดเหมือนกันอึดอัดแทนแทนช้างนะครับไม่มีอะไรหรอกครับ อึดอัดที่เห็นอยู่อยู่ที่บ้านนะครับ ช่วงหน้าร้อนก็จะอยู่มีโคลนให้เล่นนะครับป้องกัน ผิวหนังจากแสงแดดได้นะครับ ไปแล้วนะพรทิพย์เอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่วันมาวันละสองเที่ยวนะครับเช้าเย็นนะครับบางทีก็มา ทั้งวันอยู่ทั้งวันครับแล้วแต่เป็นบางเวลานะครับบางโอกาสของเรา แล้วแต่งานนะครับ ส่วนพลายโค้กจะอยู่เท่านี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัว ควานครอบครัวช้างของเราทั้งสี่เชือกนะครับและเป็นกำลังใจให้ควานด้วยนะครับที่ มีกำลังใจให้เรื่อยมานะครับ นี่ครับ อยู่ใกล้นี่จะมีแอ่งน้ำให้เล่นโคลนนะครับนี่ใกล้ๆนี่ นี่ครับพลายโค้กของเราจะยืน เด่นตะงาอยู่ตรงนี้นะครับธรรมชาตินะครับ ก็อยู่แบบนี้นะครับสบายครับ ไม่หงุดหงิดไม่อารมณ์ร้อนอะไรแล้วครับสบายสบายยืนกิน กินหญ้าสะบัดหูธรรมดานะครับ ลมพัดเย็นดีนะครับบรรยากาศได้นะครับนี่ นี่เราจะผูกเขาแค่นี้นะครับ ถ้าป่าอย่างนี้เราเราผูกยาวไม่ได้นะครับเหมือนปีที่แล้วนี้ วิ่งเกือบไม่ทันนะครับ เราจะจะเรียนรู้กันไปนะครับพลายโค้กครับเพิ่งอยู่กับ กับควานนี่ก็สองปีนะครับ เราต้องเรียนรู้กันไปนะครับ ให้กินเหมือนเดิมนะครับ เป็นบางจังหวะเป็นบางโอกาสนะครับเราก็จะเรียนรู้กันไปนะครับ จังหวะไหนที่จะตรงไหนพอที่จะอยู่ได้หรือไม่อยู่ไม่ได้นะครับที่จะล่ามเขาไว้นะครับ พื้นที่ป่าตรงนี้ถ้าเราล่ามยาวกว่านี้นะครับมีปัญหากันแน่นะครับ เข้าหาเขาไม่ติดนะครับ นี่หนุ่มก้านยาวของเรา สบายสบายนะครับบรรยากาศส่วน พลายศิริมงคลกับพลายโค้กนะครับผู้พลายวาสนานะครับ อยู่ด้านหน้านู่นครับด้านหน้ามองไปไกลๆนู่นครับอยู่ด้านหน้านะครับ ตรงงา พลายโค้กนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับสองเชือกพลางพลายศิริมงคลกับพังวาสนานะครับ อยู่ละแวกเดียวกันนี่นะครับ ประสาทสัมผัสดมกลิ่นกันถึงนะครับ นี่ครับ พังพลทิพย์ของเราก็ยืนกินสบายๆนะครับ ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลยครับ ชิวๆนะครับบรรยากาศ ความเป็นความชอบส่วนตัวนะครับชอบเลี้ยงช้างมาอยู่กับที่ครับเห็นเขาอยู่กับที่นี่อึดอัดแทนนะครับหงุดหงิดแทนเขาครับ อยู่กับธรรมชาติครับไปมาเรื่อยๆนะครับวิถีชีวิตคนกับช้างครับ คนช้างป่าเคยพึ่งพาและผูกพันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับ เดี๋ยวเราตามต่อที่พลายศิริมงคลกับพังวาสนานะครับ ครับสวัสดีครับตามต่อที่ พ่อใหญ่ศิริมงคลของเรานะครับอยู่ด้านนี้นะครับอยู่กับพังวาสนานะครับ บรรยากาศครับอยู่อีกทางหนึ่งนะครับ ให้กระใช้ดำรงชีวิตอยู่กับป่าบ้างนะครับ ให้เขารู้จักวิธีหากินอยู่กับป่าครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ห่างจากบ้านสามสี่โลนะครับ หนทางไม่ใช่ หนทางไม่ลำบากนะครับรถถึงครับเอาหญ้าเอาอาหารมาเสิร์ฟนะครับ พอได้เล่นโคลนนะครับวาดได้วาด พังวาสนาจะยืนอยู่ด้านนู้นนะครับ นำไปยืน ด้านนู้นนะครับ ครับ ได้เล่นโคลนทั้งวันครับถ้าร้อนก็เล่นนะครับมีน้ำถึงบริเวณถึงนะครับ สบายสบายครับ ถึงช่วงฤดูร้อนแล้วต้อง วิเคราะห์ให้เขานิดหนึ่งนะครับช่วงหน้าร้อนนี่ ขาดน้ำไม่ได้ครับ มีร่มให้อยู่ครับแต่เขาไม่ไปยืนที่ร่มนะครับ ถึงเวลามายืนรอนะครับ ร้อนก็เล่นน้ำนะครับเล่นน้ำเล่นโคลนโคลน โคลนนี้ป้องกันผิวหนังของเขาจากแสงแดดได้นะครับ วาสนาเดินมาแล้วครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญต่อ ร่างกายของเขาครับคือดินโป่งนะครับจะมีดินโป่งนะครับแถวน้ำนี้ จุดที่มีดินโป่งเขาก็มีนะครับเขาจะใช้ดิน จมูกดมดูแล้วก็เอาดินเขี่ยตรงไหนมีเขาก็จะจะกินนะครับดินโป่ง มีผลดีต่อสุขภาพของเขานะครับวาสนาวดีสวยเลยเสือ วาดถอย เสียง ครับจะดูด้วยกันนะครับไม่มีปัญหาในการดำรงชีวิตของเขาในแต่ละเชือกนะครับ ถึงเขาจะกินเยอะเราก็ดูแลทั่วถึงนะครับต้องสี่เชือกนะครับ เสมอภาคกินเท่ากันหมดนะครับไม่ ไม่ใช่ว่าช้างพลายกินน้อยช้างพังกินเยอะนะครับ ให้กินเสมอกันนะครับ ครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเอฟร้อยไหม พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ที่มีแรงผลักดัน ให้มีกำลังใจในการดูแลเขานะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่มอบให้กับครอบครัว ช้างของเราและก็ ช้างของเราและก็ทั้งหมดด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและสุขภาพร่างกายนะครับ นี่จากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายอย่าได้เบียดเบียนนะครับ อันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ